ตั้มวราวุธครับ
ครับผมโดมจารุวัฒน์ครับวันนี้เราสองคนนะครับรับหน้าที่พาทุกท่านกลับเข้าสู่โลกเวทมนต์อีกครั้งหนึ่งกับงานเปิดตัวภาพยนตร์
ครับ
Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore หรือสัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore ครับ
ใช่นะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเรียกว่าเป็นภาคที่สามแล้วนะฮะสำหรับสัตว์มหัศจรรย์
ครับ
Fantastic Beasts นะฮะซึ่งเป็นภาพยนตร์ในแฟรนไชส์นะครับจักรวาลภาพยนตร์โลกพ่อมดของนักเขียน เจ เค Rowling นั่นเองครับ
ใช่ครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ชุดที่จะพาเราไปรู้และก็ผจญภัยในเรื่องราวที่เกิดก่อนหน้าในภาพยนตร์ที่เป็นขวัญใจคนทั้งโลกอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์
ถูกต้องครับ
ซึ่งเรื่องราวของ Fantastic Beasts นะครับก็จะเป็นการผจญภัยในโลกเวทมนต์ผ่านตัวละครสุดยอดนักสัตว์วิเศษอย่างนิวส์ สกาแมนเดอร์
อ่า
ที่ต้องเดินทางไปทำภารกิจต่างๆแล้วก็ได้พบเจอกับสัตว์วิเศษมากมายด้วย
ถูกต้องแล้วฮะและซึ่งเรื่องราวการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
ครับผม ครับ
วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ
นี
โอ้โหบอกเลยว่าสุดๆนะครับบอกเลยว่าวันนี้นอกจากเราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษแล้วเรามีกิจกรรมด้วยนะฮะผู้คนที่มาวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมการเล่นเกมด้วย
่ ครับ อ่า
และมีของรางวัลแจกกันด้วยก่อนที่จะชมภาพยนตร์กัน
ของรางวัลบอกไว้เลยว่าเด็ดจริงๆครับผม
ครับ
อ่ะเอาตัวอย่างให้เขาดูหน่อยไหม
เดี๋ยวดูตัวอย่างของรางวัลนะครับผมว่าวัน่นี้คุณจะได้อะไรไป
นี โอ้โห
นี่ครับทุกคน
นี
นี่
่
เหล่าบรรดาพ่อมดแม่มดทั้งหลายที่แต่งตัวมา
คุณอย่าเพิ่ง คุณอย่าเพิ่งชี้ไปคุณจะไปเสกเขานะไม่ได้นะ
ผมเสกอะไรไม่เป็นนอกจากเสกโลโซอย่างเดียวที่ผมเป็น
เกิดมาไม่เคยเจอใครไม่ได้นะครับ
นะ บางคนแต่งตัวมายังไม่มีไม้ไง
เดี๋ยวรอเลยนะครับเดี๋ยวจะมีช่วงพิเศษมากๆนะครับให้ตอบคำถามกันนะครับอ่ะ
spoil นิดเดียวว่าเกมการแข่งขันนะฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์อย่างแน่นอนอ่ะบอกแค่นี้แล้วกัน
Fantastic Beasts นี่แหละไม่ยากคำถามไม่ยากนะครับแฟนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ตอบได้แน่นอน
ครับ ครับหลังจากจบกิจกรรมการเล่นเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันณควอเทียซีนีอาร์ตแห่งนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าวันนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
อืม
พิเศษจริงๆวันนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาดูด้วยเยอะแยะมากมาย
spoil นะโคตรหล่อเอา
เออ
โคตรหล่อจริง
แต่ว่าเสียงแฟนๆเขากรี๊ดได้หรือเปล่าเนี่ย
เขารู้หรือเปล่าว่าใครมา
เขารู้หรือเปล่า
คนของใครกรี๊ดหน่อยเร็วคนของใคร
อุ้ย
เอาแล้ว
บอกแล้วว่าพิเศษ
ครับผม ไม่รอช้า
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
ทุกคนพร้อมไหม เฮ้ยเป็นผมผมเป็นคนที่จะขึ้นมานี่ผม
ใช่
นอยเลยนะถ้าแฟนๆเราไม่รอต้อนรับและส่งเสียงดังๆ
ขออีกทีพร้อมไหมครับ อ๋อเป็นการส่งในแบบว่าช่วง social distancing
โอเค
พร้อมอย่างนี้
แบบเบาๆอาจจะเสียงอาจจะติดแมสอยู่
แต่ว่าใจใจคือตื่นเต้นแล้ว
ได้ครับผมถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับแขกสุดพิเศษของเราครับผม ขอเสียงกับโชว์สุดพิเศษด้วยครับ และต้อนรับนะฮะคุณจ๊อบธัชพลกู้วงบัณฑิตด้วยครับสวัสดีครับจ๊อบครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับ โอ้โหขอไมค์หน่อยครับขอไมค์หน่อย
โอ้โห
เมื่อสักครู่รับบทเป็น เรารับบทเป็นใครยังไงฮะ
อ่าเป็นนิว
นิ้ว
นิวส์คามันเดอร์
สแกมแมนเดอร์ครับผม
อ๋อ
แล้วคุณตั้มล่ะคุณตั้มเป็นนิ้วไหม
เออผมเป็นนิ้วครับผม
โอเค
โอ้โหคุณก็ส่งอะไรมาเร็วก็ออกไปอย่างนี้นะฮะปกติเราเป็นแฟนตัวยงอยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับคือดูแฮร์รี่ตั้งแต่แบบเด็กแล้วก็อยู่โรงเรียนก็ชอบเอากิ่งไม้เอามาเป็นไม้กระทา
ครับ
อ่า
เหรอ
แต่วันนี้เขาได้จับเป็นแบบว่าไม้กายสิทธิ์แล้วไง
อ่าคือดูแล้วเอ่อเอ่อ
ใช่
Fantastic Beasts เราก็ดูทั้งสองภาคเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มีความคาดหวังอะไรกับภาคนี้ไหม
เออ
ภาคนี้ผมรอดูแบบดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวอลด์ fight กัน
นะ
อ่า
มันถือเป็นฉากเด็ดเลยนะพี่จ๊อบ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหมถือเป็นฉากเด็ดของภาคนี้เลย
เขาบอกว่าภาคนี้เขาจะลบตำนานภาคที่ดัมเบิลดอร์สู้กับวอลเดอมอร์ของภาคีนกฟีนิกซ์
นี่
อ่า
ให้มันอลังการยิ่งใหญ่มาก
ได้เห็นฉากแอคชั่นที่แบบว่าสมใจแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวให้คุณจ๊อบอยู่กับเราบนเวทีเดี๋ยวเราจะเชิญแขกสุดพิเศษอีกหนึ่งคนมาร่วมพูดคุยเผื่อว่าเราอยากรู้อะไรก่อนเข้าไปดูไง
ครับผม ไม่จะบอกว่า
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
กับคนนี้เนี่ยคือคุยเรื่องหนังกับใครก็ไม่สะใจเท่ากับคุยกับพี่คนนี้เพราะเขาแบบว่ารู้แน่นอนสามารถตอบได้ทุกข้อสงสัยแน่นอน
ครับ ได้ครับงั้นโอกาสนี้ครับเราต้องเชิญท่านผู้บริหารของเราครับขึ้นมาร่วมพูดคุยครับผม
ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเฮนรี่ทรานผู้จัดการทั่วไปบริษัท Warner Brothers ประเทศไทยจำกัดด้วยครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่เฮนรี่สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีพี่เอัลลี่ด้วยครับ
บ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
โอ้โหไม่รอช้าเลยผมในฐานะ
ต้องถามเลยพี่ตั้มถามเลย
ต้องถามเลยในฐานะตัวแทนชาวบ้านเลยครับตัวแทนคนดู
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับความน่าสนใจมันเป็นยังไงบ้าง
คือ หนังเรื่องนี้ทิ้งช่วงมาเกือบ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ย
ครับ
สี่ปีละ
โอ้ก็นานเหมือนกันนะใน
ครับ
จริงๆหนังมันเลื่อนนี้มันต้องเข้าตามกำหนดแล้วก็ทุกคนรอ
ระยะทาง
ครับ
ครับ
เพราะว่า ตอนท้ายของตอนที่สองเนี่ย ถ้าเราจับได้เนี่ยกรินเดลวัลด์ได้บอกบางอย่าง
อ่า
กับครีเดนซ์
ครับ
ครับ
จึงทำให้ทุกคนแบบอารมณ์ค้างเอ้าจบแล้วเหรอ
ใช่
เออ
แล้วมันยังไง
เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นสร้างความสงสัยงงงวย
ครับ
ถูก
ครับ
อยากได้คำตอบ
ต้อง
แล้วสงสัย
มาก
ต้อง
กันมาสี่ปี
ๆถูกต้อง
ใช่สี่ปี
ยาวนานมาก
ครับผม
แต่เส้นเรื่องของหนังเรื่องนี้ตอนนี้เราเข้าเรื่องหนังดีกว่า
ครับผม
มันจะดูมีความยิ่งใหญ่กว่าเดิม
อ่า
ถ้าเราดูจากตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวิธีการเล่าเรื่องเปลี่ยนไป
ครับผม
มันไม่ต้องปูภาคที่แล้วก็จะพาทุกๆคนเนี่ยกลับเข้าสู่ฮอกวอตส์
อ่าใช่ครับ
แต่เที่ยวนี้ออกมาเพื่อมาค้นหาความลับของดัมเบิลดอร์
ตามชื่อเรื่องชื่อภาค
ถูกต้อง
ๆ
เลย
แล้วภาคนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของตอนที่สี่และตอนที่ห้าที่กำลังจะมา
อ๋อ
นี
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นการหยุดยั้งแผนชั่วร้ายของกรินเดลวัลด์
่ ครับผม
ที่ต้องการสร้างกองทัพของเขา
ครับ
ครับผม
แต่ว่าคนที่จะหยุดยั้งกรินเดลวัลด์ได้มีเพียงคนเดียวคือดัมเบิลดอร์
อ่า
ครับ โอ้โห
ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ปูมาแล้วไงสองภาคเพราะฉะนั้นภาคนี้ไม่ต้องปูอะไรแล้วลุยได้เลยจัดเต็มได้เลยมันแน่นอน
ครับ จัดเต็มได้เลยนะนี่สำหรับคุณที่เป็นแฟนคลับภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้คุณติดตามมา
นะครับ
คือในปี สองพันสิบหก คุณดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยป่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วคุณคาดเดามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องเดายากนะผมว่าเป็นอะไรที่แบบ
เนาะ
เราเราไม่สามารถรู้ทิศทางได้เลยอย่างตอนจบของภาคที่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ช็อกแล้วก็อ้าวจบเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอาจริงๆคุณชื่นชอบอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้
คือแปลกตรงที่ตัวละครที่ผมชอบที่สุดอ่ะคือพี่เจคอบ
อ่
ครับ
ซึ่งเป็นมัก
า
ใช่
เกิลธรรมดา
นี่ไงเจคอบถ้าถอดแว่นนี่คือเจคอบ
ใช่นี่ไง ใช่ผมเป็นเจคอบโควาสกี้เอง
เออชอบเจ
เขาเป็น
ใช่
คอบที่สุด
แบบคนธรรมดาแบบ No-Mage อย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีเสน่ห์มากเลย
เป็นโนแมดอืม
อ่า
เสน่ห์ขนาดที่แบบควีนี่ถึงแบบหลงรักเขาขนาดนั้น
ครับ
อืมถูกต้อง
ผมชอบตัวเขามาก
และสำหรับพี่เฮนรี่เองนะครับอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าชอบภาพยนตร์เรื่องนี้
พี่มีความรู้สึกว่าคือสิ่งที่ทำให้พี่ประทับใจมากที่สุดใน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 เรื่องเอ่อ Fantastic Beasts ก็คือการที่ เจ เค Rowling เนี่ยจับเอาเส้นเรื่อง เอ่อของตัวละครที่ถือว่าเป็นหัวใจคู่หนึ่ง
ครับ
ของตำนานที่มันจะต่อไปถึงแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ
อืม
นั่นก็คือความขัดแย้งระหว่าง ดัมเบิลดอร์แล้วก็กรินเดลวัลด์
ครับ
ครับ
คือเขาเขาเข้าใจแยกและขยายเส้นเรื่องนี้ไปแต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็การที่เสริมความเป็น Newt Scamander เข้ามาเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปตอนแรกตอนที่เขาประกาศทำ
อืม
Fantastic Beasts เราจะรู้สึกเลยว่าเรื่องมันมีแค่นิดเดียวเขาจะไปขยายได้ยังไง
ครับ ใช่แต่งหนังสือ ถูกต้องครับ
แต่ว่ากลายเป็นว่าโอเคละเราก็ต้องยอมรับว่า
อ่า
เจ เค Rowling เนี่ยเขาก็เห็นคือคุณค่าของแฟนๆของเขาเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันเขาเองก็พยายามจะขยาย โดยการเติมพวกสัตว์ประหลาดเข้าไป
ครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของหนัง
ครับผม
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าคนบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจในบริบทของแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ
สรรพนามต่างๆนั่นก็เขาก็พยายามแก้จุดนี้
อ่าอ่าใช่
ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าการเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันสำคัญที่หัวใจของเรื่องคืออะไร
ถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งแน่นอนว่าพอชื่อเรื่อง
ครับโอ้โห
Fantastic Beasts
ครับ
ก็จะมีสัตว์วิเศษหลากหลายเยอะแยะมากมายด้วยกันมีตัวละครที่แบบเกิดขึ้นมาใหม่ที่หลายๆคนได้รู้จักเป็นครั้งแรกเยอะมากมายถามแล้วกันว่าพี่เฮนรี่ชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษไหมครับในเรื่อง
ครับ
อ๋อพี่ชอบมากเลยนิฟเลอร์
ใช่ไหมผมก็ชอบ
อ๋อ
เก็บเหรียญอย่างเดียว
นิฟเลอร์ ใช่
ครับ
เก็บเหรียญอย่างเดียว
น่าจะมาเก็บไว้กับตัวเราสักสักตัวหนึ่ง
ถ้าอยู่ในยุคนี้เราพาไปอยู่ในบิตคอยน์เลยให้เก็บให้หมด
ใช่
ครับผม
<laughs> อ่าพี่จ๊อบล่ะ
แล้วคุณจอร์จล่ะครับ
ผมชอบเป็นตัว swooping
ครับ
อ่า
ที่เขาบอกว่าพิษเขาสามารถล้างความทรงจำที่ไม่ดีได้
อ่
อ่า
ซึ่งผมอยากเอาแบบว่ามาลบความทรงจำแล้วแบบสมมติเราดูหนังแล้วเราชอบอย่างเงี้ยเราลบแล้วดูใหม่
า เอ้ยดูได้
ครับ
อ่าอันนี้น่าสนใจ
ดูได้เรื่อยๆถูกไหม ดูได้เรื่อยๆเลย
เออ
ใช่
ครับ
ถ้าเกิดให้เลี้ยงเลี้ยงตัวนี้เลยไหม
แต่มันน่ากลัวอยู่
มันอยู่ที่ว่า
มันแอบน่ากลัว
เราเลี้ยงแล้วเราเอาไปใช้อะไรด้วยนะ
อ่า
ใช่
ถ้าอยู่กับคนที่ดีมันก็จะดีแต่ถ้าอยู่กับคุณจ๊อบโอ้สบายดีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
เออดีอยู่แล้วเนาะ
พี่เฮนรี่นะครับอยากเลี้ยงนิฟเลอร์เลยไหมครับ อยากเลี้ยงเก็บไว้เนาะสักหนึ่งตัว
โอ้โหมีเลยฮะไว้คอยเก็บเหรียญ
ชอบ ใช่ถูกต้องครับ
แล้วเราก็จะเห็นพี่เฮนรี่เดินเดินวันๆเดินไปไหนพี่เข้าธนาคารไหมพี่ถ้าเป็นผมผมเข้าธนาคารอย่างเดียวเลยนะ
อ๋อไม่ โอ้โหอยาก
ผมดูดผมดูดเหรียญอย่างเดียวเลยพี่ผมดูดอย่างเดียวเลย
โอเค
ตัวร้ายตัวร้ายอ่ะสุดท้ายนี้ฮะอยากให้ทั้งสองท่านนะครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะกับคุณผู้ชมรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับ
ครับผม ครับเริ่มที่พี่เฮนรี่ก่อนเลยครับ
ก็ฝาก Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore ไว้กับแฟนๆนะครับเป็นหนังภาคนี้รับประกันได้ว่าสิ่งที่ เจ เค Rowling แล้วก็คนเขียนบท Steve Kloves นั้นก็พยายามแก้ไขก็คือให้ดูเข้าใจมากขึ้น
ครับ
ให้ตามเรื่องได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเขาพยายามแก้บางอย่างซึ่งมันอาถ้าเป็นคนเขียนบทก็จะบอกว่ามันตกท้องช้างมันก็จะรู้สึกบางช่วงไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาพยายามแก้ทุกอย่างให้มันมีความเป็นหนังมากขึ้นก็ต้องไปติดตามกันฮะ
ครับ
อ่า
เรียกว่ากราฟไม่มีตกพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอย่างเดียวความสนุกสนานนะครับ
แน่นอน เชิญคุณจ๊อบครับฝาก
คุณจ๊อบฮะ
ครับ
เรื่องนี้หน่อยครับ
ผมขอพูดในฐานะ fanboy คนหนึ่งแล้วกันว่า
ครับผม
ตั้งแต่เด็กคือเราก็อยากเห็นแบบซีนที่แบบดวลเวทกันแบบใหญ่ๆซึ่งเราเคยเห็นแบบใหญ่ๆครั้งเดียวก็คือวอลเดอมอร์กับดัมเบิลดอร์ตอนภาคีนกฟินิกซ์
ครับ ครับ ครับ
แต่ภาคนี้ผู้กำกับเขาการันตีว่า top อันนั้นแน่นอน
อ่
โอ้
เป็นฉากกรินเดลวอลด์กับดัมเบิลดอร์ซึ่งแบบ
า ครับผม
รอดูอันนี้มาก
อ่าเดี๋ยววันนี้ได้รู้เลยว่าจะ
จริงๆ
ครับ
อลังการงานสร้างแค่ไหนครับ
ใช่ครับ
ครับวันนี้นะฮะขอบคุณคุณจ๊อบนะแล้วขอบคุณคุณเฮนรี่มากๆนะครับแต่ว่า
ครับ ยังอยู่ด้วยกันก่อน
ยังอยู่กับเราบนเวทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมการเล่นเกม
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่เฮนรี่นะครับกับคุณจ๊อบนะฮะอยู่มอบรางวัลสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเกมวันนี้
มา ครับ
มันเป็นยังไงคุณโดมเล่าสิ
กติกาคือง่ายๆเลยครับเราจะมีคำถามวัดเลยว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts ขนาดไหน
ครับ
เรามีคำถามมาให้ถ้าใครรู้ยกมือแล้วก็ตอบภายในระยะเวลาแค่สิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับ
นี่แฟนๆนะครับที่แต่งตัวมาเต็มๆเป็นแฟนพันธุ์แท้นี่เตรียมตัวเลยนะ
เรามีของรางวัลให้นะครับ
และของรางวัลของดีและคำถามไม่ได้ยากเลย
ไม่ยากครับผม
เข้าคำถามแรกเลยดีไหมครับ
อย่างที่บอกนะยกมือนะครับแล้วเราจะเป็นคนชี้นะว่าใครเป็นคนตอบก่อนนะครับ
ครับ
พร้อมคำถามแรกครับพี่ตั้มมา
คำถามแรกครับ ภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts นะฮะถ่ายทำที่ประเทศไหนบ้าง บอกมาแค่ประเทศเดียว
อ้าว
รับรางวัลเลย
อ้าว
อุ้ย
อ่ะ
นี่คุณพี่ผู้ชายที่
ที่ถือนิฟเฟอร์อยู่ครับ
ครับคุณพี่ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
มา เดินมาแบบพ่อมด
ตอบแค่ประเทศเดียวเท่านั้น
ครับ
มีไมค์ไหมครับหรือว่า พี่ตั้มถามได้เลยนี่
โอเค คิดอยู่นะครับอันนี้พร้อมจะตอบยังฮะ
พร้อมนะครับตอบว่า
ตอบประเทศเลยครับ
ให้ตอบประเทศเดียวใช่ป่ะ
ประประเทศเดียวหรือสองประเทศก็ได้แต่อย่างต่ำต้องมีประเทศหนึ่งได้ของรางวัลเลยครับ
ครับ
อ่างั้นเอาประเทศภูฏานภูฏาน
ภูฏาน
ภูฏาน
ภูฏานให้ไหม
ภูฏาน
ภูฏาน
ภาคนี้ใช่ไหม
ใช่
มีมีครับ
ถูกต้องครั
ถูกต้องรับรางวัลไปเลยครับอ่ะ
บ นี่ครับ
ขอเชิญพี่จ๊อบครับมอบเลยครับ
โอเค เชิญครับ
อ่ะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะครับเชิญตรงกลางเลยครับอุ้ย
เดี๋ยวผมถ่ายรูปกับพี่เฮนรี่ด้วยนะครับพี่เฮนรี่เชิญครับ
เป็นไม้กายสิทธิ์ของ อาบัสดัมเบิลดอร์
โอ้ย
นี
นี่ล่องจับไม้ขึ้นมาเสกคาถากับชุดกับชุดเราสักหน่อยไหมฮะ
สักหน่อย เสกมาหน่อยสักชุดหนึ่ง
ไหนๆเราก็มีชุดแล้วเออ
ไป เอาหน่อยเอาหน่อย
เสกไปเสกใส่กล้องไปโอ้
เอ้ย โอเค
อ่า
อ๋อขอบคุณมากคร
ครับขัอบคุณครับยินดีด้วยนะครับ
บยินดีด้วยนะครับ ได้ครับอ้าวให้ทั้งอันคุณจ๊อบ
ฝากล่องเอาไปด้วยได้เอาของรางวัล
ทำไมคุณใจร้ายจัง
เนี่ยคุณจ๊อบลักษณะอยากได้เหมือนกัน
ใช่
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้
นะครับ
อีกข้อหนึ่งดีกว่าพี่ตั้ม
ครับผม
ข้อนี้ครับ คำถามก็คือ ให้บอกชื่อสัตว์วิเศษที่ได้ปรากฏตัวมาแล้วในภาพยนตร์ Fantastic Beasts ทั้งสองภาคอย่างน้อย ห้า ชื่อภายในเวลา สิบห้า วินาทีใครพร้อมยกมือ
มันยากอยู่นะแต่ต้องเป็นแฟนตัวยงนะ
ยากนะ ห้าชื่อครับห้าชื่อ พี่เฮนรี่
ห้าชื่อ
มีไหมครับ มีไหมครับอ่ะยกมือมาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
เอ้า ยกมือเชิญครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานจับเวลานะสิบห้าวินาทีตอบให้ถูกห้าชื่อ
เรามาลุ้นกันครับ
รับของรางวัลไปเลยอ่ะยืนตรงกลางเลยครับ
เอาเฉพาะชื่อสัตว์วิเศษที่ได้ปรากฏตัวมาในภาพยนตร์ Fantastic Beasts ทั้งสองภาคที่ผ่านมานะครับ
ครับ
มา พร้อมขอห้าชื่อครับจับเวลาไหมเตรียมตัวนะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
มูนคาฟโบทรังเกิลนิฟเลอร์แล้วก็
เร็วเร็วอีกสองชื่อ อีกสองชื่อ
ทันเดอร์เบิร์ดแล้วก็
อ่ะ
บอกัด
โอเคห้าชื่อ
โอเคห้าชื่อ
ห้าชื่อ
ครบไหมถูกต้องหมดไหม
ถูกนะถูกนะครบนะมูนมูนคาโบทรัคเกอร์นิฟเลอร์บ็อกการ์ดและทันเดอร์เบิร์ด
ครับ
ภายในสิบห้าวินาทีรับรางวัลไปเล
เย้
ยเก่งมาก
ทางเราก็เอาใจช่วยเมื่อกี้ก็ส่งไมค์ซะอย่างนี้แล้วอะ แต่เขาความสามารถเขาตอบได้เองจริงๆ
เชิญพี่เอนรี่มอบให้เลยนะครับ อันนี้เป็นไม้กายสิทธิ์ของ ของนิวส์กาแมนเดอร์นะครับโอ้โห
อุ้ยเราชอบเลยตัวนี้
อุ้ยเฮดวิกเขาขยับด้วยอ่ะ
นะ
เฮดวิกเขาขยับด้วย เอ็นดู
ถือไม้ถือไม้กายสิทธิ์ออกมาเสกหน่อยไหมเอาไหมครับ ไม่เอานะครับ
ไม่เอา
เขาบอกไม่เอา
ใช่เฮดวิกบอกไม่เอา
อ่า
เฮ้ย ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครั
ครับ
บอ่ะขอบคุณมากนะครับ
ครับปรบมือครับทุกค
เย
นเย้
้
ครับ
โอเคครับแต่ว่าตอนนี้พี่เอนรี่กับพี่จ๊อบยังอยู่กับเรานะครับครับผม
ครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอให้ทุกท่านอยู่บนเวทีนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณวิชัยกุลทวัชชัยครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนขึ้นร่วมถ่ายภาพบนเวทีครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับสวัสดีครับ
ครับ